ต้องใช้เลยค่ะ Artifact ใช้แล้วมันจะดีมากๆ มันจะขึ้นเป็นหลอดแก้วแบบที่เห็นเนี่ยค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ Claude 3.5 Sonnet พอเปิด Artifact ปุ๊บ มันสามารถสร้างไฟล์ได้แล้วค่ะ เขียนโค้ดไล่ๆกันแบบนี้เลยนะ แล้วก็ผลิต AI ที่นักวิจัย นักวิชาการ อาจารย์ผู้สอนเสียเงินซื้อโปรกันมากที่สุด หนีไม่พ้น 2 ตัวค่ะ ChatGPT กับ Claude ค่ะนะคะ เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม ChatGPT ทำปึ้งปั้งไปแล้วนะคะ ด้วยการเปิดตัว ChatGPT-4o เนี่ยได้ทำวิดีโอไปแล้วว่ามันเก่งมันฉลาดแค่ไหนนะคะ แล้วก็รวมถึงแกะกล่องเปรียบเทียบกับโปรทั้งหมดเลย มาวันนี้ค่ะ วันที่ 21 มิถุนายนนะคะ นี่เอง Claude ทำปึ้งปั้งบ้างด้วยการเปิดตัว Claude 3.5 Sonnet ค่ะ เป็นการอัพโมเดลจาก Claude 3.0 Sonnet ให้เป็น 3.5 ค่ะ โอ้ แต่มันน่าตื่นเต้นกว่า GPT-4o อีกนะ เพราะทุกคนที่ใช้ Claude ไม่ว่าฟรีหรือโปรนะคะ สามารถใช้ Claude 3.5 Sonnet ได้ทุกคนค่ะ แล้วก็มีฟังก์ชันหนึ่งที่อาจารย์เนจะชวนดูกันในคลิปนี้เลยที่อื่นไม่มีโชว์ นั่นคือฟังก์ชัน Artifact ค่ะ หลายคนยังไม่ได้ลองใช้เลย เนจะจับมือค่ะ ไปลองใช้กันดูนะคะ ว่าเอา Artifact มาช่วยใช้ในการวิจัยในการสอนได้อย่างไรบ้าง ดังนั้นอย่าพลาดคลิปนี้เลยนะคะ ก่อนไปถึงคลิปค่ะ ขอก่อนเช่นเดิมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe สั่นกระดิ่งให้อาจารย์เนด้วยนะคะ เพื่อทำให้วิดีโอชุดนี้เป็นที่มองเห็นแล้วคนที่ใช้เขาจะได้เอาไปใช้ได้จริงๆค่ะ เพราะไม่มีใครบอกเรานะว่า Artifact ทำยังไง เดี๋ยววันนี้อาจารย์เนจะมาบอกให้ค่ะ โอเคค่ะ วิดีโอคลิปชุดนี้จะพูดถึงเรื่อง Claude 3.5 Sonnet อย่างเดียวเลยนะคะ แล้วก็พิเศษสุดเลย อาจารย์เนจะนำเสนอโดยที่เป็นแบบฟรีให้ดูเลยนะคะ ยังไม่ต้องซื้อโปรทำอะไรได้บ้าง ทำได้เยอะเลย บอกเลยอย่าได้พลาด แต่ถ้าใครไม่มีเวลานะคะ ไปที่ 3 นาทีสุดท้ายค่ะ ได้มีสรุปไว้ให้นะ สรุปเด่นๆเลยนะคะ แล้วก็คลิปนี้พิเศษมาก รวมพร้อมที่อาจารย์เนใช้ไว้ให้ช่วงหลังด้วยเอาจริงๆอาจารย์เนเพิ่งมาชวนใช้นะคะ Generative AI เมื่อตอนที่ GPT-4 Turbo ออกมาค่ะ ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ฉลาดนะคะ แล้วก็ทำอะไรได้เยอะเลย แล้วหลังจากนั้นนะคะ Gemini 1.0 Ultra ก็ออกตามมานะคะ แล้ว Claude เองนะคะ เส้นสีส้มเพิ่งมาเป็นที่รู้จักตอนที่ Claude 3 Opus ออกมาค่ะ เนก็ได้แนะนำให้รู้จักไปแล้ว แล้วก็ล่าสุดนะคะ GPT-4 นะคะ ก็อัปเกรดขึ้นมาเป็น 4o ค่ะนะคะ ซึ่งเป็น การงานร้อนที่ทุกคนรู้กันดีมากที่สุดนะคะว่าGenerative AI เริ่มพูดได้ร้องเพลงได้กันแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นตามมา Gemini ก็ออก 1.5 Pro มานะคะ ซึ่งเป็น Pro Advanced นะคะ แล้วล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ 21 June นี้เองนะคะ Claude ออก 3.5 Sonnet มาค่ะนะคะ นี่ถือเป็นก้าวที่ล้ำหน้าของ Claude ที่เหนือกว่า GPT-4o ไปนิดหนึ่งค่ะ คืออะไรร้องเพลงได้หรือยังไงหลายคนอาจจะถามนะคะนะอาจจะร้องโอเปร่าได้ดีขึ้นหรือเปล่า ไม่ใช่ทุกคนนะแต่มันมีความฉลาดลึกซึ้งมากขึ้นนะถ้าใครจารย์นี่เคย survey ถามค่ะ คนใช้ ChatGPT นะคะ คือคนชอบที่ความอเนกประสงค์ของมัน คนใช้ Claude คือคนที่ชอบที่ภาษาเขียนของมัน คนใช้ Gemini นะคะ ก็คือคนที่ชอบในเรื่องที่น้องสามารถซอกซอนเข้าไปในเว็บไซต์ต่างๆ ได้ ดังนั้น 3 ตัวก็มีจุดเด่นของมันที่เป็นเฉพาะตัวนะคะ แล้วก็ต่างคนต่างพัฒนากันอย่างไม่หยุดยั้งนะคะก้าวนี้เป็นก้าวที่ Claude นำออกมาจาก ChatGPT แล้ว เดี๋ยวนี้จะอธิบายให้ฟังค่ะว่าทำไมเนถึงพูดอย่างนั้นเนาะ นี่ค่ะ ต้องดูที่ตารางเปรียบเทียบนี่ที่เนบอกว่าทำไมถึงพูดว่า Claude มานำหน้าเหนือน้อง GPT ไปแล้ว ก็เพราะว่าดูในตัวเลขทุกตัวค่ะนะคะ ตัวเลขแรกนะคะเป็นการให้เหตุผลนะคะในระดับบัณฑิตศึกษาเนาะระดับที่เรียกว่าจบปริญญานะคะ นะคะจบปริญญาจบปริญญาโทมานะคะระดับการให้เหตุผลเนี่ย Sonnet 3.5 นะย้ำก่อนนะเป็น 3.5 นะคะ เหนือกว่า GPT-4o เหนือกว่ากระทั่ง Claude 3 Opus นะคะไปเสียอีกค่ะที่เราต้องเสียเงินซื้อนะคะ ดังนั้น 3.5 Sonnet ไม่ต้องเสียเงินก็ใช้ได้นะคะ เหนือกว่าถึง 9%ค่ะ แล้วก็มาที่ความรู้ทั่วไปนะคะ ความรู้ทั่วไประดับ undergrad นะคะ ก็เหนือกว่าค่ะ เหนือกว่าทุกตัวเลยนะคะ ใกล้เคียงกับ GPT-4o ค่ะ ใกล้เคียงกันกับ GPT-4o เนาะ คือ 88.7 นะคะ แล้วก็การ coding นะคะ ก็เหนือกว่าทุกตัวเลยค่ะ 92%เห็นไหมคะตรงนี้นะคะ แล้วก็เรื่องของ Math นะคะ Math ก็เหนือกว่าทุกตัวเช่นเดียวกันนะคะ เรื่องของการให้เหตุผลนะคะ การเขียนแบบเชิงให้เหตุผลพรรณนาต่างๆ ก็เหนือกว่าทุกตัวค่ะนะคะ การประเมินต่างๆ ก็เหนือกว่าทุกตัวค่ะ จะมีการแก้ปัญหาทางเลขนะคะ ที่อาจจะแบบต่ำกว่า GPT-4o เท่านั้นเองนะคะ แต่ทุกอย่างเหนือกว่าทุกตัวค่ะนะคะ การบวกลบคูณหารเลขนะคะ เหนือกว่าค่ะนะคะ ดังนั้นบอกได้เลยค่ะว่า Claude 3.5 Sonnet เนี่ยเป็นก้าวที่ทำให้ไปเหนือกว่า GPT-4o ทีนี้วันนี้พิเศษค่ะ ก็คือว่าไม่ต้องซื้อ Pro ก็ใช้ Claude 3.5 Sonnet ได้ ดังนั้นอาจารย์นิจะสาธิตแบบ basic นะคะ ยังไม่ได้ซื้อ Pro ทีนี้แล้วคนบอกว่าแล้วฉันก็ไม่ต้องซื้อ Pro สิ ฉันก็ใช้ 3.5 Sonnet ของฟรีสิ แนะนำอย่างนี้ค่ะ การที่เป็น Pro คุณจะสามารถโต้ตอบกับ 3.5 Sonnet ได้มากขึ้นถึง 5 เท่านะคะ ดังนั้นได้ประสิทธิภาพมากกว่า ได้ความต่อเนื่องมากกว่า ดังนั้นก็เสียเงินได้นะคะ ถ้าเกิดว่าต้องมีโปรเจกต์งานที่จะต้องใช้จริงๆนะคะ เพียงแต่วันนี้อาจารย์ได้โชว์แบบ basic ไว้ให้สำหรับคนที่ยังไม่ซื้อ Pro ก็สามารถลองใช้ได้ แต่ตอนนี้ตัวเองก็ซื้อ Pro ไปแล้วค่ะ เพราะว่ามันใช้ได้ดีกว่า จำอันนี้ได้ไหมคะ อาจารย์นี่เคยเปรียบเทียบให้ดูค่ะคำถามปัญหาเชาวน์เด็กๆเลยนะคะ มีนกอยู่ 3 ตัว นายพรานยิงไป 1 ตัว เหลือนกกี่ตัว ซึ่งตอนนั้นที่เปรียบเทียบกันนะคะ GPT-4o บอกว่าไม่เหลือนกเลย เพราะนกที่เหลือบินไปหมดไม่ได้ยินเสียงปืน น้องปราดเปรียวว่องไวนะคะ ตอบปัญหาเชาวน์ได้เป็นอย่างดีนะคะ มีความกวนเล็กๆนะคะ ตอนนั้น Claude ก็มีการคำนวณค่ะนะคะ ว่าเหลือนกอยู่ 2 ตัวเป็นคนซื่อมากคำนวณแบบตรงไปตรงมาเลยนะคะ อันนี้คือ Claude Opus นะคะ ตอนที่เป็นโมเดล 3 ส่วน Gemini 1.5 ค่ะนะคะ ก็ตอบเหมือน Claude เลยเหลือนก 2 ตัวนะคะ ตัวที่ตาย 1 ตัว ตัวที่บิน 1 ตัว แต่ Claude ตอบด้วยภาษาที่สวยงามกว่า นั่นคือ Claude Opus เดี๋ยวอาจารย์เนลองเปรียบเทียบให้ดูก่อนนะคะ ก่อนจะไป assign ให้น้องทำภารกิจการวิจัย ลองดูไอ้ปัญหาเชาวน์ง่ายๆ อย่างเงี้ย เปรียบเทียบกับ GPT-4o แล้วเป็นยังไงบ้าง นี่ค่ะนะ เดี๋ยวไปดูทีละอันกันนะคะ นี่คือ GPT-4o ทำคู่กับ 3.5 Sonnet ค่ะนะคะ เช่นเดิมค่ะ GPT-4o ตอบเหมือนเดิมค่ะ สถานการณ์นี้ไม่เหลือนกเลยค่ะ โอเคนะ อ่ะ นี่ค่ะ สิ่งที่ Claude Sonnet ตอบค่ะนะคะ ตอบได้ยาวมากขึ้นกว่าเดิมค่ะนะคะ ตามหลักคณิตศาสตร์เหลือ 2 ตัว คือตอบคล้ายๆ Opus เหมือนเดิม แต่ในความเป็นจริงคำตอบอาจจะแตกต่างไปที่เหลือบินหนีไปหมดได้ จนไม่เหลือนกเลยค่ะ สังเกตได้ค่ะจากการตอบปัญหาเชาวน์นะคะ Claude ดูฉลาดกว่า เพราะตอบทั้งแบบซื่อ แล้วก็ทั้งแบบที่เป็นปัญหาเชาวน์ทั้งคู่เลยนะคะ ว่าเหลือ 2 ตัวก็ได้เหลือ 0 ตัวก็ได้ เนให้ดูคือต่อจากนี้ค่ะนะคะ เนจะสั่งค่ะนะคะ ChatGPT-4o ให้ลองวาดภาพนายพรานยิงนกทีซิให้เนดูว่าเป็นยังไงบ้าง นี่คือการสั่งให้มันสร้างงานค่ะนะซึ่ง 4o ทำได้ค่ะนะลองดูค่ะเนสั่งให้มันวาดภาพนะคะ ดังนั้นเนจะใส่ prompt เข้าไปค่ะนะเช่นเดิมค่ะ 4o อันนี้เนี่ยจะเทียบ 4o แบบที่ยังไม่ซื้อ Pro ให้ดูด้วยนะคะ สร้างรูปนกที่ถูกนายพรานยิงให้ดูหน่อยนะคะ นี่คือคำสั่งของนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือสิ่งที่เขาวาดภาพค่ะ ดังนั้น 4o มีความสามารถในการสร้างงานได้เป็นอย่างดีนะคะดังนั้นเขาก็จะวาดภาพตามคำสั่งเลยค่ะ ว่าสร้างรูปนกที่ถูกนายพรานยิงให้ดูหน่อยนะ ก็สามารถสร้างออกมานะคะ ใช้เวลานิดนึงเพราะเป็นการสร้างงานค่ะทำไมเนี่ยถึงทำอย่างนี้ เพราะเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูค่ะว่า Claude 3.5 Sonnet มีความพิเศษคือมีตัว Artifact ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ นี่คือรูปที่เขาสร้างขึ้นมานะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ เป็นรูปแบบนี้แหละนะคะเป็นรูปแบบนี้แหละนะ มีนกแล้วก็มีนายพรานยิงนะคะ เป็นแบบคล้ายๆคล้ายๆแบบ เป็นรูปแบบไดอะแกรมให้ดูอ่ะเดี๋ยวลองดู Claude 3.5 Sonnet บ้างนะคะ ความสามารถนี้เรียกว่า Artifact ค่ะ ความสามารถในการสร้าง นะ ดังนั้นในแง่การตอบเนี่ยดีอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูความสามารถในการสร้างรูปนกที่ถูกนายพรานยิงนะคะ นี่คือความพิเศษของ Sonnet ค่ะ สามารถทำสิ่งนี้ได้นะคะ นี่ค่ะ ใส่โค้ดลงมาเลยค่ะ นะคะ นี่คือ Artifact เวลาทำงานเขาจะขึ้นเป็นหน้าจอดำแบบนี้นะคะ นี่นะคะ คือสิ่งที่วาดค่ะนะคะ ความแตกต่างนะ ก็คือมันจะวาดเป็นภาพจริงๆ เป็นรูปได้จริงๆนะคะ เป็นนายพรานนะยิงนกนะคะ เป็นนายพรานยิงนกนะคะ แล้วเปรียบเทียบกันรูปต่อรูประหว่าง ChatGPT-4o จะได้ออกมาเป็นรูปจริงๆค่ะนะคะ เป็น JPEG จริงๆ แต่ว่าถ้าของ Claude เนี่ยจะออกมาเป็น SVG นะคะ จะต่างกันนิดหน่อยนะ ก็สามารถดาวน์โหลดไปใช้ได้ค่ะ โอเค ตื่นเต้นแล้วใช่ไหมล่ะ อยากรู้ใช่ไหมคะว่าถ้าเอาไปใช้ในการวิจัยจะทำยังไงนะคะ บอกเลยนี่มันเป็นการขยับขึ้นนะคะของโมเดล Claude นะคะ ซึ่งเรียกว่า Claude 3.5 Sonnet นะคะ อาจารย์เนี่ยอยากให้เลือกใช้ไว้เลย เพราะว่าเหนือกว่า Claude 3 Opus อีก นะคะ ถ้าดูเรื่อง Intelligence นะ เหนือกว่านะ โดยที่ cost ต่ำกว่านะคะ ซึ่งโมเดลแบบนี้คล้ายๆกับ 4o ค่ะ คือเป็น LLM ที่ต้นทุนต่ำนะคะทำงานรวดเร็วแล้วก็ฉลาดนะคะ ดังนั้น Claude 3.5 เหมือนกับ 4o เลย วิธีเปิด Artifact ก่อนนะทุกคน ชวนทุกคนนะคะ ถ้าจะใช้ 3.5 แนะนำให้เปิด Artifact เปิดจาก Feature Preview ค่ะนะทุกคนนะให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เข้าไปที่ชื่อ Account ตัวเองค่ะ เข้าไปที่ชื่อ Account ตัวเองมุมซ้ายนะคะ แล้วเสร็จแล้วปุ๊บคลิกออกมานะคะ คลิกออกมาจะมีคำว่า Feature Preview ค่ะ เลือก Feature Preview เสร็จแล้วคลิกปุ่มเปิด Artifact เลยค่ะ เปิดตรงนี้ค่ะ นี่ on ค่ะ นั่นเอง หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ มันจะมีป้ายโฆษณา Artifact อยู่ค่ะ แล้วก็คลิกว่า Try it out แค่นี้เองค่ะ แล้วก็เปิด Artifact ออกมาค่ะนะคะ Artifact คือฟังก์ชันในการสร้างงานค่ะ พอเปิดแล้วมันจะมีนี่ค่ะ เครื่องหมายรูปบีเกอร์อย่างเงี้ยค่ะนะอยู่ตรงนี้เลย อยู่ข้างๆกับ Claude 3.5 Sonnet เลยค่ะ นั่นคือแสดงว่าเราเปิดใช้ Artifact แล้วค่ะ ง่ายๆ แค่นี้เองนะคะ แล้วเช่นเดิมค่ะ ตรงนี้ก็สามารถเลือกได้ว่าจะเลือก Claude 3.5 Sonnet Claude 3 Opus หรือ Claude 3 Haiku นะคะ แต่ตอนนี้บอกเลย 3.5 Sonnet นี่ฮอตมากๆ ไม่เลือกไม่ได้แล้วอ่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าใช้ทำอะไรได้อีกบ้าง นะ นี่ค่ะ โจทย์ที่อาจารย์เนจะให้ค่ะ โจทย์ช่วยสร้างงานวิจัยการสอนค่ะ บอกเลยไม่พูดถึง Artifact ไม่ได้ เพราะนี่คือฟังก์ชันใหม่ของ Sonnet ดังนั้นนี่จะให้เขาสร้างงานค่ะ สร้างงานสร้างอะไรบ้างหนึ่งสร้างแบบสัมภาษณ์ค่ะนะอาจารย์นี้จะดาวน์โหลดข้อเสนอการวิจัยไปนะ แล้วให้เขาสร้างแบบสัมภาษณ์ออกมาให้อาจารย์นี้เอาไปใช้ 2 ค่ะ สร้างกรอบแนวคิดสร้างเป็นภาพได้ไหม conceptual framework ให้อาจารย์นี้หน่อย 3 ค่ะ สร้างสไลด์ได้ไหมนะคะ อาจารย์นี้เคยนำเสนอแล้วนะคะว่า 4O สามารถทำสไลด์การนำเสนอการวิจัยของเราได้ง่ายๆ ถ้าใครยังไม่เคยไปดูเดี๋ยวทิ้งการ์ดไว้ให้ค่ะนะคะ แล้วก็สร้างบทสรุปหนึ่งหน้าให้ได้ไหม เพราะอาจารย์นี้ต้องแจกในงาน นี่เป็นโปรเจกต์จริงที่อาจารย์นี้ทำเลยค่ะ แล้วทำให้พวกเราดูให้เห็นชัดๆเลยว่า Claude ช่วยงานอาจารย์นี้ได้ยังไงบ้างนะคะ ขนาดเป็นของฟรีนะยังทำได้ขนาดนี้มาลองดูกันค่ะ มาสร้างแบบสัมภาษณ์และกรอบแนวคิดก่อนเนาะนะคะ ซึ่งแน่นอน Claude สามารถ attach ไฟล์ได้นะคะ ซึ่งการ attach ไฟล์ไฟล์ Word attach ได้ ไฟล์ PDF attach ได้ ไฟล์รูป attach ได้นะคะ ซึ่งจะเห็นนะคะลักษณะของ Claude คือ conversation นะคะ มันจะมี limit ของมันอยู่นะคะนะ Claude จะมี limit ทั้งในแง่ที่ว่าการโต้ตอบมีจำนวนจำกัด แล้วก็มี limit ในเรื่องของไฟล์ที่ให้อ่านนะคะ ซึ่งข้อเสนอวิจัยเนี่ยอาจารย์ได้ย่อแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ prompt ที่ใช้คือนี่จะสั่งวิธีสั่งน้อง AI นี่จะใช้วิธีการสั่งให้น้องทำทีละขั้น ให้อ่านแบบเสนอข้อหัวข้อวิจัยก่อน แล้วค่อยสร้างแบบสัมภาษณ์เชิงลึก ซึ่งเนจะระบุเลยว่าแบบสัมภาษณ์เชิงลึกเนี้ยใช้สำหรับนักศึกษานะคะของมสท 40 คน ใช้ในการวิจัยเชิงคุณภาพด้วยกลัวหลุดนะกลัวน้องอ่านไม่ละเอียดนะคะ แล้วก็ให้อิงวัตถุประสงค์การวิจัยด้วยอ่ะนะคะ แล้วนี่ก็กดเครื่องหมายปึ้งไปเลยนะคะ เครื่องหมายลูกศรขึ้นเนี่ยค่ะ ปึ้งไปเลยเพื่อให้ Sonnet เริ่มอ่านค่ะนะคะ นี่นะคะ แต่ทีนี้นะคะไฟล์ต้องปิดด้วยนะคะอันนี้ก็ไปปิดไฟล์นะคะ แล้วก็ย่อลงอีกค่ะ เนื่องจากว่าเขาต้องใช้แบบย่อๆมากๆ นี่จะนี้ให้ดูแบบคร่าวๆนะคะ ว่าบางทีมันใหญ่มากก็จะเป็นข้อจำกัดเหมือนกัน หลายคนที่ใช้ AI นะคะ ต้องพยายาม add content แบบให้มันย่อๆนิดนึงจะสำคัญอะไรที่ไม่เกี่ยวออกไปนะคะ ดังนั้นอาจารย์นี่ก็จะ attach ใหม่นะคะ เอาอะไรที่ไม่เกี่ยวออกไป ให้น้องอ่านเฉพาะที่จำเป็นจริงๆนะคะนะบางคนจะใช้วิธีการตัดนะคะ เพื่อทำให้น้องอ่านได้เร็วขึ้น แล้วก็ชนิดของไฟล์ก็สำคัญนะคะ ถ้าไฟล์เป็นไฟล์ Word น้องจะอ่านได้เร็วกว่า PDF แล้วก็เร็วกว่ารูปภาพนะคะเพราะรูปภาพเนี่ยน้องต้องใช้วิธีการดึงรูปมาเป็นตัวอักษร นี่ค่ะ นี่คือสิ่งที่ Sonnet ตอบเราค่ะนะคะ ขอสรุปก่อนนะคะว่าวัตถุประสงค์การวิจัยเป็นยังไง แล้วก็ใช้แบบสัมภาษณ์เชิงลึกมาให้อาจารย์เนะค่ะ ซึ่งจากการที่ได้รีวิวแบบสัมภาษณ์เชิงลึกตรงนี้นะคะ ถือว่าโอเคค่ะนะก็ค่อนข้าง cover นะคะ สามารถเอาไปปรับปรุงต่อได้ อาจารย์นี้ย้ำนะคะ เอาไปปรับปรุงต่อได้ไม่ได้เอาไปใช้เลยนะคะ เพราะบางอย่างเขาก็จะถามเกินกว่าที่เราอยากได้ หรือบางอย่างก็ไม่ชัดเจนนะคะ สิ่งใดที่มหาลัยควรปรับปรุงอย่างเงี้ย ปรับปรุงเรื่องอะไร งานวิจัยเราสนใจแค่สื่อสารการตลาด เราก็ระบุเพิ่มว่าสื่อสารการตลาดก็พอดีไหมนะคะ ดังนั้นเราเอาไปพัฒนาต่อนะคะ อย่าเพิ่งเอาไปใช้เลยเนาะ เพื่อให้มันครอบคลุมกับวัตถุประสงค์การวิจัย อันที่2ค่ะ เนื่องจากว่ามันมี Artifact แล้วเนี่ยให้มันสร้าง conceptual framework ประกอบขั้นตอนการศึกษานี้ให้เห็นเป็นภาพค่ะ นี่ค่ะ นี่คือสิ่งที่ Artifact เริ่มทำงานค่ะ จอดำๆมันจะเริ่มแบบเขียนโค้ดแล้วนะคะ นะทันทีเลย อันนี้เราจะรู้เลยค่ะว่านี่เขาดึงการทำงานจาก Artifact มานะคะ ซึ่ง Artifact ตอนนี้อยู่ในช่วง experiment อยู่ของ Claude นะคะ ซึ่งพอ Artifact ทำงานปุ๊บนะคะ ก็จะได้รูปออกมาแบบนี้ค่ะนะคะ แล้วก็มีฟังก์ชันเขียนของ Claude เนื่องจากเป็น generative AI ก็ยังเขียนอยู่ค่ะว่าข้างในกรอบมันประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ conceptual framework ที่ทำให้เห็นภาพรวมงานวิจัยนะคะ ซึ่งนี้ถือว่าก็ใช้ได้ค่ะ ต้องไปตัดแต่งปรับต่อนะคะ เพราะบางอย่างเนี่ยมันก็ไม่ตรง ภาษาอังกฤษบางอย่างอาจจะไม่ตรงนะคะ แล้วก็น้องตอบเป็นภาษาอังกฤษมานะคะ อาจจะต้องไปปรับแก้นิดหนึ่ง สิ่งหนึ่งที่ต้องบอกพวกเราทุกคนก่อนค่ะ ไฟล์ที่ได้ไม่สามารถดาวน์โหลดเป็นภาพได้นะคะ แต่เอาไปเอาอาจารย์ใช้วิธีscreenshot ได้นะคะ หรือ Copy เป็น HTML ได้นะคะ แต่ยังไม่สามารถเป็นภาพได้ ซึ่งต่างจาก ChatGPT ในการสร้างภาพ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดเป็นภาพได้จริง ๆ นะคะ นี่ค่ะนะคะ ต้อง screenshot เอา ดังนั้นสิ่งที่อาจารย์นี้เอาไปใช้ก็คือภาพที่เกิดขึ้นจาก Artifact นี้แหละค่ะ ก็เอาไปใช้นะคะ แล้วก็ลูกศรบางอย่างมันยังประหลาดประหลาดอยู่นะคะ มันโค้งๆแบบนี้ประหลาดประหลาดนะ เหมือน correlation เลยนะ ต้องเอาไปปรับแก้นะคะ อย่าเพิ่งเอาไปใช้เลย แต่ก็ทำให้เห็นความสามารถของ Claude 3.5 ที่ก้าวไปถึงอีกระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาไปใช้ทำอย่างอื่นเพิ่มเติมได้ เป็น ignite idea คือเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นตัวตั้งต้นไอเดียให้เราได้นะคะ มาดูค่ะ สร้างสไลด์ค่ะ ภารกิจต่อไปเนจะให้ลองสร้างสไลด์ดูนะคะ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่เนเคยให้ GPT-4o ทำค่ะนะ ซึ่ง GPT-4o จะสร้างมาเป็น PowerPoint เลย แต่ขั้นตอนคือต้องเริ่มให้ generate สไลด์ก่อน ซึ่งเขาจะเป็นตัวเขียนมาก่อน แล้วก็ให้ generate PowerPoint ไฟล์เพิ่มเติม เดี๋ยวลองดูว่า Artifact ของ Claude 3.5 ทำได้หรือไม่นะคะ อันนี้เป็นงานจริงๆ ที่อาจารย์เนจะไปนำเสนอค่ะ ที่งานประชุมนะคะ ต่างประเทศ ดังนั้นก็เลยใช้prompt เป็นภาษาอังกฤษค่ะนะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวมีprompt ให้ช่วงท้ายค่ะนะ ดังนั้นอย่างที่บอกค่ะ prompt อังกฤษก็ได้อังกฤษนะคะ แล้วก็ตัวเนื้องานก็เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ manuscript ภาษาอังกฤษด้วยอันนั้นก็ได้ภาษาอังกฤษมาแน่นอนนะคะ ดังนั้นอันนี้ก็จะ attach ไฟล์เข้าไปค่ะ สิ่งที่สำคัญคือเวลา attach ไฟล์บางทีเราจะเปิดไฟล์มาตรวจก่อนนะคะ ก็ต้องปิดให้เรียบร้อยก่อนถึงจะ attach ไปได้ นะคะ ตัวนี้มีความยาวอยู่ประมาณ 10 หน้าค่ะ นะทำไมหลายคนถามว่าทำไม 10 หน้าเมื่อกี้ที่เป็นข้อเสนอการวิจัยเป็นภาษาไทย มันต้องมาลดหน้าลงอีก แต่ขณะที่ 10 หน้าตัวนี้เป็นภาษาอังกฤษไม่ต้องลดหน้า เนื่องจากว่าแน่นอนค่ะ generative AI ต่างๆ อ่านภาษาอังกฤษเร็วกว่าภาษาไทยค่ะ ถึงแม้จะเป็นน้อง Claude ที่เก่งภาษานะคะ ดังนั้นถ้าใครคิดจะป้อนภาษาไทยไปอย่าป้อนเยอะ เยอะเท่าภาษาอังกฤษไม่ได้เลย นี่คือสิ่งที่น้อง generate สไลด์มาค่ะนะคะ นี่ค่ะ คล้ายๆ GPT-4o ค่ะ ก็ generate framework ของสไลด์มาเลยค่ะ ว่าประกอบด้วยอะไรบ้าง ซึ่งเราก็ไป copy ใส่สไลด์ได้นะคะ ในอ่านดูแล้วก็ถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้นะคะ เพียงแต่ว่ารู้สึกแค่ว่ามันมีแต่ text มันมีแต่ text นี่ก็เลยลองสั่งเล่นๆนะคะ ลองสั่งเล่นๆว่าให้จะ generate เป็น PowerPoint ไฟล์ได้ไหม นะ prompt ที่ใช้สั่งนะคะ เดี๋ยวจะนี้หายตัวไปก่อนจะได้เห็น prompt นะคะว่า prompt ที่ใช้สั่งก็คือว่านะคะให้ generate PowerPoint file from slide นะคะ เนาะ นะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะว่าน้องทำได้หรือไม่ เขาบอกทันทีเลยค่ะว่าเขาไม่สามารถทำ PowerPoint ไฟล์ได้ นะคะ ต้องใช้วิธีการ Copy แล้วไปแปะ ที่ PowerPoint แทนได้ไหม นะคะ แล้วก็ทำไม่ได้นะคะ ยังไป generate เป็น PowerPoint ไม่ได้ ซึ่งอาจารย์ได้ไปอ่านดูเนื่องจากว่า ทำไม GPT-4o ทำได้ เนื่องจากเขามี connection ที่ดีกับ Microsoft นะคะ ดังนั้นสามารถ generate ไฟล์ Word generate ไฟล์ PowerPoint ได้โดยตรง นะคะ เพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น MOU เป็น partnership กันนะคะ แต่ตัว Claude เนี่ยไม่ นะ ดังนั้นทุกคนต้องใช้วิธีการทางอ้อมกันนิดหนึ่งนะคะ ลองใหม่นะคะ พยายามทำให้เขาสร้างสไลด์ให้ได้นะคะอาจารย์นี้ก็ใช้วิธีว่า งั้นเดี๋ยวแปะโครงสไลด์ให้เลย นะคะ แปะโครงสไลด์ให้เลย แล้วก็บังคับให้ generate PowerPoint file เดี๋ยวลองดูนะคะว่าทำได้หรือไม่ นะคะ เขาบอกว่าเขาเข้าใจค่ะที่อยากให้ generate PowerPoint file เนาะนะคะ เดี๋ยวเขาจะทำให้ทำไฟล์ให้ได้ที่คล้ายๆกับ PowerPoint แต่ใช้สิ่งที่เรียกว่า HTML แทนแล้วกันนะ ซึ่งสามารถใช้เป็น Visual Guide นะสำหรับตัว PowerPoint ได้ นะคะ นี่คือสิ่งที่ทำได้ค่ะ นะอย่างที่บอกนะคะว่าพยายามทำให้ได้เหมือนที่สุดก็คือประมาณนี้นะคะ แต่ทั้งหมดเป็น HTML ค่ะนะคะ ทั้งหมดเป็น HTML ก็คือว่ามันมีคล้ายๆ รูปแบบคล้ายๆหน้าเว็บอะค่ะนะแต่ไม่ใช่ PowerPoint จริงๆนะคะ สุดท้ายก็ต้องไปลิงก์กับ PowerPoint ที่เหลือ นะคะ ตามที่อาจารย์ได้บอกว่ามันไม่ได้มี connection ที่ดีกับ Microsoft เหมือน ChatGPT เท่านั้นเอง นะคะ ก็เลยทำให้มีข้อจำกัดเรื่องตรงนี้ แต่ก็ทำความสวยงามได้ใกล้เคียงกับ PowerPoint มีตัวหนา มีตัวบางนะคะ คล้ายคลึงกันเนาะ นะแล้วก็เขาก็ไม่หยุดโปรโมทนะคะ ว่าถ้าอยากจะใช้อีกเพิ่มอีก 5 เท่า นะก็ Subscribe เป็น Pro ซะนะนี่นะคะขั้นตอนนะแล้วเขาก็แถมขั้นตอนให้ copy content จาก HTML ไปเข้า PowerPoint Presentation นะแล้วก็คุณก็จะได้ PowerPoint อย่างที่ต้องการนะ เดี๋ยวมาดูงานต่อไปค่ะช่วยสร้างสรุปหนึ่งหน้าให้หน่อย one page summary นะคะ for my manuscript นะคะ to distribute in academic conference นะคะนี่คือแล้วก็ attach เลยนะคะ attach manuscript เข้าไปใหม่ค่ะนะคะนี่ก็คือตัว manuscript ตัวเดิมที่อาจารย์เนใช้จะเอาไปนำเสนอนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่านอกจากต้อง present เป็นสไลด์แล้วต้องแจกหนึ่งหน้าสรุปให้ทุกคนด้วย นะคะ ก็ลองดูว่าน้องสามารถทำไฟล์ Word ให้ได้หรือเปล่านะ ลองดูนะคะ ว่าน้องทำไฟล์ Word ให้อาจารย์เนได้หรือเปล่านะคะ นี่คือสิ่งที่เราสั่งนะแล้วเราก็แนบไฟล์ นะคะแล้วก็ให้น้องทำนะคะ create one page summary conversation เริ่มจำกัดค่ะนะอย่างที่อาจารย์เนบอกมันมีความจำกัดเรื่อง conversation นะคะ ดังนั้นต้องไปขึ้น thread ใหม่นะก็ขึ้น thread ใหม่เลยแล้วกัน นะคะ เวลาขึ้น thread ใหม่ก็ attach ใหม่นะไม่เป็นไร ขึ้น thread ใหม่ขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ ได้มาแล้วนะคะ ทุกคนจะเห็นนะคะ Artifact ทำงาน นะได้ one page summary มาแล้วนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องเขียนโค้ดอะไรเลย ขึ้นมาเป็นตัวจริงออกมาได้เลย นะ เห็นไหมคะ นะให้เป็น concise overview ก็คือแบบ การ ทวนบทความวิจัยเราอย่างสั้นๆนะคะ ซึ่งมี finding อยู่ 5 ประการนะคะ ก็ทำมาได้ดีนะคะ คิดว่าใช้ได้เลย อ่านดูแล้วเนี่ยใช้ได้เลยค่ะ นะคะ เพราะว่าสรุปมาจากงานเรานะ อย่างเงี้ย ปรับปรุงน้อยมากแทบไม่ต้องปรับปรุง ถ้าจะปรับปรุงอาจารย์นี้จะใส่ตัวตารางตารางหนึ่งที่มันเขาไม่ได้พูดถึงมา แต่ทีนี้จะเซฟเป็นไฟล์ Word ได้หรือไม่ ไปลองลุ้นกันดู นะคะ ว่าเป็นไฟล์ Word ได้หรือไม่นะคะ สิ่งที่พบนะทุกคนนะ สิ่งที่พบก็คือว่าไฟล์มันออกมาเป็นไฟล์ที่ชื่อว่า MD ไฟล์ค่ะ MD ไฟล์ นี่เห็นไหมคะทุกคน มันไม่ได้เป็นไฟล์ Word นะ ตามที่อาจารย์ได้บอกค่ะ มันไม่ได้เชื่อมต่อแบบไร้รอยต่อกับ Microsoft นะ อันนี้เป็นข้อหนึ่งที่สังเกตได้เห็น นะคะว่าเออมันจะต้องทำอีกต่อหนึ่ง ซึ่งไฟล์ MD ไฟล์ก็คือไฟล์ที่เรียกว่า Markdown นะคะ เป็นไฟล์ .md นะคะ มีรูปแบบเป็นไฟล์ข้อความนะคะ แล้วก็เราสามารถตกแต่งข้อความได้เช่นเดียวกันนะคะ เพิ่มลิงก์ไปยังเว็บต่างๆได้นะคะ ก็คล้ายๆ HTML ที่ออกมาเมื่อตอนต้นสำหรับ PowerPoint นะคะ แล้วก็ใช้ด้วยโปรแกรม Markdown เออ มันก็ค่อนข้างยากขึ้นไปอีกสำหรับ dummy นักวิจัย dummy อย่างเรา <laughs> ซึ่งเราใช้ Microsoft Office เป็นหลักนะคะ อ่ะ ดังนั้นโดยสรุปค่ะ เดี๋ยวอาจารย์เนมาสรุปให้ฟัง นะ อันนี้คือ prompt ทั้งหมดที่ใช้นะคะของวันนี้ prompt ที่ใช้ทั้งหมดของวันนี้ค่ะทุกคน นะก็สามารถ Copy ไปใช้ได้ ข้อดีเลยค่ะ ข้อดีของ Claude 3.5 Sonnet คือมันฉลาดว่องไวมากขึ้นเทียบเท่ากับ GPT-4o สามารถสร้างไฟล์ได้แล้วนะคะ สร้างงานได้ด้วย Artifact ซึ่งอาจารย์ได้จับมือทุกคนได้ลองทำแล้ว แต่ทว่ามีแต่ด้วยแต่จุดๆๆการโต้ตอบอย่างเช่นเดิมค่ะ Claude มีข้อเสียคือการโต้ตอบมีการจำกัดจำนวนนะคะ ดังนั้นอาจารย์นี้มักจะแนะนำว่าคนที่ใช้ Claude คนที่เป็นแฟนคลับของ Claude เลยค่ะ ต้องเตรียม prompt ที่ดีไว้ก่อนค่ะนะคะ คิด prompt ให้รอบคอบเลย เพราะว่ามันจะมีการจำกัดอยู่ได้ 5 prompt ได้ 6 prompt อะไรเงี้ย ก็จะเริ่มหมดละนะคะ หรือบางครั้งถ้ามันยากเกินบางที 3 prompt มันบอกว่าขอจบสนทนาแล้วคุณต้องไปขึ้น prompt ใหม่นะคะ แล้วก็ไฟล์ที่สร้างก็ยังไม่หลากหลายนะคะ ไฟล์ที่รับไม่หลากหลายเท่า ChatGPT แต่ก็หลากหลายมากขึ้นละ พอรับ Microsoft Word Microsoft PowerPoint Microsoft ที่เป็นPDF รูปได้นะคะ แต่ไฟล์ที่สร้างเนี่ยไม่สามารถเชื่อมกับ Microsoft ได้นะคะ ดังนั้นก็จะสร้างอะไรที่เป็น HTML เป็น MD อยู่จากสไลด์นี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ อยากให้ไปลองใช้กันเลยค่ะ เพราะว่าของฟรีก็ยังใช้ได้นะคะ แล้วก็ใช้ได้ดีด้วยนะคะ หวังว่าจะได้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ถ้าใครได้ลองใช้แล้วมีข้อแลกเปลี่ยนยังไงนะคะ มาบอกอาจารย์เนนิดนึงนะคะ แล้วก็มีอะไรที่พวกเราอยากฟังอีกนะคะ บอกกันได้เลย ขอบคุณนะ